สามารถจ่ายเงินคนละครึ่งที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ไหมมีคุณผู้ชมถามมานะครับกับข่าวสตางค์มีเดีย สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะบอกว่าสำหรับโครงการคนละครึ่งนี้เนี่ยตั้งใจที่จะให้มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับในร้านค้าระดับเล็กนะครับซึ่งจะมีรายได้ไม่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีจะสามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ดังนั้น เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับรวมถึง ซี เจ More หรือว่า ร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับที่เป็นแฟรนไชส์เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่สามารถใช้ได้เพราะเนื่องจากว่าร้านสะดวกซื้อเหล่านี้นะครับมีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีดังนั้นสิทธิ์คนละครึ่งจึงใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งตอนนี้สตังค์มี Facebook ชื่อว่าเพจข่าวสตางค์มีเดียเข้าไปกดติดตามได้นะครับเราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นส่วนใครที่ไม่มี Facebook ดู YouTube แบบนี้ก็ได้จะเจอกันทุกวันใครมีคำถามอะไรนอกจากนี้คอมเมนต์มาจะไปตามข่าวให้ครับดูข่าวคนละครึ่งกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับคุณใช้ไปกี่บาทแล้วคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยแล้วเจอกันข่าวหน้านะครับ